ประเด็นต่อไปเนี่ยเป็นประเด็นต่อเนื่องผมอยากจะตั้งชื่อว่าเป็นเรื่องลูกพี่ถาม ลูกพี่นี่คือคุณอภิสิทธิ์ถามเมื่อกี้ครับว่าตกลงนายกยิ่งลักษณ์มาควบรัฐมนตรีกลาโหมเพราะเหตุใด ข่าวแรกประเด็นแรกเป็นลูกพี่ถามอันที่สองเป็นลูกหามด่าครับ ลูกหามด่าก็คือกรณี เฟซบุ๊ก แอดสาธิตเปตุเตชะของนายสาธิตเปตุเตชะสสระยองพรรคประชาธิปัตย์ รายนี้หนักเลยครับ ไปแสดงความเห็นถึงบทบาทของทหารในช่วงที่ท่านนายกไปควบในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม โดยใช้คำดุเดือดรุนแรงนะครับผมไม่ยกมาหมดนะครับ เช่นคำว่ามิน่าเล่ากองทัพไทยภายใต้ชายกระโปรงห่วยห่วย และก็บลาบลาบลาไปนะครับเพราะว่าหยาบคายรุนแรงดูหมิ่นกองทัพดูหมิ่นทหารชัดเจน พฤติกรรมที่ผมว่าก็คือลูกพี่ถามลูกหามด่าเนี่ยหมายความว่า ตอนนี้ผมว่าหลายคนคงสงสัยครับว่า ตกลงนายสาธิตเนี่ยมีอาการป่วยทางจิตหรือไม่ ก็คนพวกนี้ครับชอบเล่นอินเทอร์เน็ต เสพ แต่คอมพิวเตอร์ ทั้งวันนะครับจนเพี้ยน ถ้าเราจำข่าวได้เนี่ยจะมีสาวใหญ่รายหนึ่งครับเล่นอินเทอร์เน็ตต่อเนื่องยาวๆแล้วก็ขู่จะจุดไฟเผาบ้านเอาธนบัตรมาตัดแล้วก็จุดไฟเผา ไล่ลูกไล่สามีออกจากบ้าน ผมก็ขอเตือนแหละครับเพราะหมอเขาก็เตือนแล้ว ว่าการเสพอินเทอร์เน็ตเล่นคอมพิวเตอร์นานๆเนี่ยมันมีตัวอย่างให้เห็นมากมายว่า จะเพี้ยนหรือจะบ้าเอาได้นะครับ แล้วในกรณีของนายสาธิตไม่ใช่เรื่องนี้เป็นครั้งแรกถ้าเราจำได้กรณีของสองพริตตี้ ที่ตอนนั้นนายสาธิตไปเอาภาพเขามาโดยไม่มีการตรวจสอบเนี่ยครับไปประกอบกับเรื่องของชัยราชวัฒน์ จนสองพริตตี้นี่เขาไปฟ้องนะครับ เมื่อฟ้องแล้วเนี่ยก็ ยังไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนว่าจะรับผิดชอบเยียวยาความรู้สึกเขาอย่างไร ผมอยากตั้งคำถามว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคประชาธิปัตย์หายไปไหนหมดครับหรือไปหัดเป่าแซกกันหมดแล้ว หรือแท้ที่จริงทุกคนกลับไปเด็กเท่ากันเลยไม่มีใครเตือนใคร ความจริงการแสดงความเห็นในลักษณะดูหมิ่นก้าวร้าวต่อกองทัพเนี่ยถือเป็นเรื่องใหญ่นะครับ เพราะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านบอกแล้วนะครับว่าดูถูกกองทัพเท่ากับดูถูกตัวเอง แล้วหากเราไปมองกองทัพในทางที่ไม่ไว้วางใจ ดิสเครดิตกองทัพไปเรื่อยสักวันหนึ่ง จะไม่มีประเทศจะอยู่ ผมไม่ได้พูดนะครับอันนี้พลเอกประยุทธ์พูดครับ การกระทำแบบนี้ แสดงว่าทหารไม่ยอมทำตามหรือขัดใจพรรคประชาธิปัตย์หรือนายสาธิตหรือไม่ ถึงออกมาโวยวายฟาดงวงฟาดงาแบบนี้ จึงอยากจะขอเรียกร้องครับ ให้ทหารไทยนั้นออกมาปกป้อง เกียรติยศศักดิ์ศรีของท่านของสถาบันทหารซึ่งเป็นสถาบันสำคัญหลักของประเทศสถาบันหนึ่ง ท่านต้องออกมาปกป้องศักดิ์ศรีของตนเองนะครับ แต่ว่าก็ปกป้องภายใต้กรอบกฎหมาย จะเดินสายแจ้งความ จะเดินสายดำเนินคดีหมิ่นประมาททั่วทุกโรงพักทั้งประเทศก็ได้นะครับที่มีทหารอยู่เนี่ยครับ หรือจะแสดงออกในทางที่เหมาะสมเพื่อป้องกันผมเชื่อว่าก็จะมีคนพวกนี้ครับดาหน้าออกมาถล่มทหารดูหมิ่นทหาร ซึ่งพฤติกรรมในประเด็นแรกของนายพิสิทธิ์และในประเด็นที่สองของนายสาธิต อธิบายความยุทธศาสตร์นี้ว่า ลูกพี่ถามลูกหามด่าครับ